การบำรุงพ่อเอาหยังพ่อฉีดเพิ่นเพิ่นคืออายุเก็บเกี่ยวได้นานเลยครับพ่อ
ฉีดก็มีเอาพวกฮอร์โมน พวกบักนัด พวกกล้วยสุก
อืม
แล้วก็กล้วยสุก แล้วก็ อั่น บักหุ่งสุก
ครับ
เอามาหมักฉีด
ครับโอ้สูตรของพ่ออายุ 7-8 เดือนแล้ว
ทอนมา เออ
ครับหมากยัง
มันก็ยังทอนมาเลยเออแม่น
หนาคือเก่าอยู่เนาะพ่อเนาะ ครับ
ก็ยังพอได้เก็บอยู่
อืม
ขนาดเก็บออกหลายแล้วเดะนี่
ครับพ่อคิดว่าเป็นน้ำสูตรน้ำหมักแม่นบ่ครับพ่ออายุเก็บเกี่ยวแล้วก็ผลผลิตเพิ่นจังดกปานนี้
ก็สิเป็นนำฉีดน้ำหมักนี่ล่ะคือ
เนาะ
ดกหลายเติบพู้นล่ะ
ครับดกหลายเติบ
บักพริก3,000กว่าต้นนี่ 3,600ได้บ่มัน4ตันแล้วบ่
ป๊าดโธ่พ่อครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พ่อกับผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะครับ ครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิงสวนพริกครับพิกัดแปลงเพิ่นก็อยู่บ้านโนนยะนางตำบลหนองหมูฮีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับแปลงนี้เป็นแปลงเพิ่นปลูกพริกไว้งามงามครับพี่น้องก่อนอื่นมาพบกับคุณพ่อเพิ่นก่อนครับเจ้าของสวนพริกเพิ่นเนาะเพื่อมาหาข้อมูลแล้วก็มาเอาความรู้กับเพิ่นเนาะว่าพ่อเพิ่นปลูกพริกจังไดครับงามงามเอามาพบกับคุณพ่อเพิ่นได้เด้อครับพี่น้องพ่อครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
พ่อครับแนะนำตัวจักหน่อยนะครับพ่อ
พ่อเสา
อ๋อพ่อเสาเนาะครับเนาะครับเจ้าของแปลงเพิ่นชื่อพ่อเสาครับเอาพริกเป็นสายพันธุ์หยังครับพ่อ
ซีซัน
โอ้พันธุ์ซีซั่นปลูกอายุได้จักเดือนนะครับพ่อคืองามแท้ครับ
8 เดือน หาก็สิขึ้น9 เดือนแล้วบ่แม่นบ่
โอ้แสดงว่าพ่อปลูกตั้งแต่ช่วงหน้าฝนเร่งๆที่ครับพ่อเนี่ย
กรกฎา
โอ้เดือนกรกฎาเก็บไปจักสุดแล้วครับพ่อ
โอ้ บ่จักความสิว่าสุด <laughs> เก็บมาแต่เดือนกันยาพู้น
โอ้ยเก็บไปหลายรอบแล้วครับพี่น้องแต่บักพริกพ่อเพิ่นก็ยังงามอยู่เนาะหน่วยก็ยังดกเฮ็ดกากซากอยู่ขนาดเก็บไปหลายเดือนแล้วอายุก็หลายเดือนนะพี่น้องแต่เป็นจังไดบักพริกพ่อเพิ่นคืออายุเก็บเกี่ยวเพิ่นคือได้นานแท้พ่อมีการดูแลแล้วก็บำรุงเพิ่นจังไดครับพ่ออายุพริกเพิ่นคืออายุได้นานแล้วก็เก็บได้นานได้โดนคักแท้ครับ
ก็บ่อันนี้แหล้ว ก็อันนั้นใส่ปุ๋ย เอาขี้ไก่ใส่แหน่ก็เติมปุ๋ยไปนำก็ฉีดน้ำหมักธรรมดานี่ล่ะ
อืมเอาพ่อบ่ได้เน้นทางเคมีตัวนี้
บ่ บ่ได้ฉีดเคมี
โอ้ เอาการเตรียมแปลงเตรียมไหนที่แรกพ่อเฮ็ดจังไดครับ
ใส่ตั้งแต่ว่านั้นสารปรับปรุงดิน สอบหนึ่งกับ ปุ๋ย 18 12 6
โอ้สูตร18 12 6
บ่ใส่ขี้ไก่เพราะว่าบ่คุมไปโดน
โอ้
คือคุมแล้วปลูกโลด
โอ้พ่อคุ้มแล้วก็ปลูกเลยแต่ขี้ไก่บ่ได้ใส่เนาะที่แรก
บ่ได้ใส่
ครับ เอาขี้ไก่เฮามาใส่ที่หลังบ่พ่อหรือบ่ได้ใส่เลยครับ
ใส่ตอนแหกพะยางพี้แหล้ว
ตอนแหกพะยาง
ตอน
อ๋อ
เดือนตุลาพี้ติ
ครับ
กะว่าเบิดฝน ฝนช้าพี้ติจั่ง
ครับ พ่อปลูกระยะห่างหลายปานใดครับพ่อ
50
โอ้ปลูกระยะ50เซน ครับเป็นแบบสลับบ่ครับพ่อเป็นแบบสลับฟันปลาอ๋อสลับฟันปลาเนาะ
เป็นแบบฟันปลา แม่น
ครับ เอาการบำรุงพ่อ เอาหยังพ่อฉีดเพิ่นคืออายุเก็บเกี่ยวได้นานเลยครับพ่อ
ฉีดก็ มี เอาพวก ฮอร์โมน พวกบักนัด พวก กล้วยสุก แล้วก็ กล้วยสุก แล้วก็ บักหุ่งสุก
ครับ
เอามาหมักฉีด
ครับ โอ้สูตรของพ่อ พ่อเฮ็ดมานานแล้วบ่ครับสูตรนี้ครับพ่อ
โอ้ย พอแต่เฮ็ดปีนี้ล่ะ
โอ้พอจะลองปีนี้
พอแต่ลองปีนี้
เป็นไหนพ่อผลการทดลอง
ก็ถือว่า ก็มันก็ได้ดีกว่าเคมีอยู่ เพราะว่าอายุมันยาว
โอ้อายุยาว
อายุยาวแรง
ครับ
นี่พอเก็บสุกมานี่มัน มื้อนี้ก็เก็บ มันสิครบ2 เดือนแล้ว
โอ้จะครบ2 เดือนแล้ว
เออ ยังได้เก็บอยู่ยังเก็บมาตลอด
ครับยังได้เก็บคือเก่า
แต่กี้พ่อก็เก็บดิบ เก็บดิบแต่กี้เดือนละ2 เทื่อ
ครับ
บาดนี้มาเก็บสุกนี่ เริ่มตั้งแต่วันที่ ประมาณวันที่10นี่ล่ะ คันจำบ่ผิด10 ธันวา
โอ้10 ธันวา
นี่มันก็วันที่8แล้วมื้อนี้
ครับ8 ของ
มันก็สิครบ2 เดือน
ครับ8กุมภาแล้วครับ
เออ มันก็สิครบ2เดือน
ครับเหลืออีก2 มื้อครบ2 เดือนครับพ่อ
เออ แต่เก่ามันคันเฮ็ดเคมีมันบ่ได้เก็บยาวปานนี้นะ เพราะว่าเก็บไปแหน่
ครับ
เก็บเทื่อ8เทื่อมันก็เบิดรุ่น มันก็ท่ารุ่นใหม่
ครับ
นี่มัน บ่ บอกง่ายๆบ่มีรุ่น
แบบเพิ่นจะ
ก็เออ ก็คือจั่งซี้แหละนี่มันก็เป็นท่อนมาอยู่เรื่อย
ครับพ่อ โอ้ออกมา
เออ มันก็ท่อน
โอ้เป็นตอซ้อนเลยครับพี่น้องบักพริกพ่อเพิ่น
เออ
อายุ 7-8 เดือนแล้ว
ท่อนมา เออ
ครับหมากยัง
มันก็ยังท่อนมาเลยเออแม่น
หนาคือเก่าอยู่เนาะพ่อเนาะ ครับ
ก็ยังพอได้เก็บอยู่ ขนาดเก็บออกหลายแล้วเดะนี่
ครับ พ่อคิดว่าเป็น น้ำสูตรน้ำหมักเป็นบ่ครับพ่ออายุเก็บเกี่ยวแล้วก็ผลผลิตเพิ่นจังดกปานนี่
ก็สิเป็นนำฉีดน้ำหมักนี่ล่ะคือ
เนาะ
เพราะว่าเคมีพ่อก็ใช้มาโดน
เป็นไดพ่อตามแต่พ่อเคยใส่เคมีแตกต่างกันบ่ครับ
แตกต่างกว่ากันหลายอยู่ อายุมันก็ยาวกว่ากันเทิงดก
โอ้
ดกก็ โอ้ก็สิว่าไงเนาะก็ว่าดกหลายเติบพุ่นล่ะ
ครับ ครับดกหลายเติบ
บักพริก 3,000 กว่าต้นนี่ 3,600 ได้บ่มัน4ตันแล้วบ่
ป๊าดโธ่พ่อ บักพริก
บ่ 4ก็สิยังอยู่หว่าง100 200เก็บมื้อนี้คือสิได้อยู่4ตัน
ครับ ประมาณ 4 ตัน
ถึง4 ตันเออถึง4 ตัน
ตั้งแต่เริ่มเก็บเกี่ยวมาแม่นบ่พ่ออายุ 8 เดือนนี่บ่ครับพ่อ
แม่น แม่นได้อยู่ดอก
รวมๆแล้วเบิดประมาณอยู่เกือบ4ตันพ่อเพิ่นบอกว่ามื้อนี้น่าจะถึง4ตันแม่นบ่ครับพ่อมื้อนี้
มื้อนี้คันเก็บรวมกันก็สิคือสิฮอด10ตันที่4แล้วบ่จักนี่บ่ทันได้เบิ่ง
ครับ ป๊าดโธ่พี่น้อง สูตรน้ำหมักของพ่อสุดยอดเลยครับ ความดกแล้วก็อายุการเก็บเกี่ยว ยาวนานครับพี่น้อง ยาวก็ใส่เคมี ปกติเราใส่เคมีบ่อนเพิ่นจะเบิดแล้วบ่พ่อ
ห่วย บ่เบิดก็ได้ท่ารุ่นแหล้ว
ก็ได้ทารุ่นแต่สูตรน้ำหมักของพ่อนี่ต่อเลยเนาะ
เพราะว่า ว่ามันมาต่อดีอยู่
ครับ
พ่อก็ เก็บไปนำก็ซ่อมไปนำคือกันว่ามันเอ้าว่ามันสิเป็นจั่งใด
ครับ
เก็บไปมันคือออกดอกทีแรกว่าพ่อก็ว่าสิเซาล่ะ
โอ้
ว่าสิ เก็บ ให้มันเบิดก็สิเซา
ครับพ่อคิดว่าจะเซาเอาแม่นบ่ครับพ่อ
เบิ่งมันเพิ่น ว่าสิเซาเอา บาดนี้เพิ่นยัง บอกง่ายๆว่าเพิ่นยังต่ออยู่
ครับ
ก็ได้ ก็เติมปุ๋ยลงไปอีก สิได้อยู่ดอกประมาณพุ่นละ คัน สิ่งแวดล้อมให้ก็สิเป็นมีนาพุ่นล่ะ
ครับ
แต่ว่ามันอุณหภูมิคันมันฮอด40แตะ40นี่ของเฮาพริกเฮามันสิอยู่ได้บ่
เป็นไงพ่อเพิ่นเจออากาศร้อนๆเป็นไงครับ
มันบ่ส่งหน่วยแหล้วหน่วยมันก็สิบ่ใหญ่ก็สิ บ่คือ อากาศส่ำนี้ก็พอใช้ได้อยู่ก็สิ
หน่วยเพิ่นก็สิสวยลง
สวยลงก็สิบ่ส่ง
ผลผลิตก็สิบ่ดีเท่าที่ควรเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ
ถ้าหากว่าเจออากาศร้อน
มันก็ เออคัน
ช่วงพ่อ ที่ว่าให้ปุ๋ยนี่ ได้บวกเคมีอยู่บ่พ่อหรือใส่แต่น้ำหมักอย่างเดียวครับพ่อ
บ่ก็ใช้ปุ๋ยเคมีนำล่ะเออ
อ๋อปุ๋ยเคมีมีส่วน
ใช้เคมีนำแต่ว่าบ่ได้ฉีดตั้งแต่ ม่วน ฆ่าแมลงแล้วก็ฮอร์โมนเป็นของเคมีบ่ใช้
อ๋อ ครับ พวกกำจัดแมลงพวก
ใช้ บ่
กับโรคพืชโรคหยังนี่พ่อบ่ได้ใส่เคมี
บ่
ครับพ่อใส่แต่ สูตรน้ำหมักของพ่อเนาะ
แม่นฉีด
ครับ
แต่น้ำหมักอย่างเดียว
ครับ เนื้อที่ทั้งเบิดนี่ประมาณ หลายปานใดครับพ่อ
ตัวคลิปก่อนพ่อออกพ่อไร่หนึ่งพวกเขาเจ้ามาเบิ่ง เขาว่าบ่ถึงไร่ละประมาณ3งาน
อืม
3งานบืนๆเขาเจ้าว่า
สามงานบืนๆเนาะครับเพราะว่าไร่หนึ่งก็มี4งานแสดงว่าอยู่3งานนิดๆเนาะพ่อบ่ถึง4งานบ่ถึงไร่
อืม บ่ถึง3งานเขาเจ้าบอกว่าบ่ถึง
โอ้บ่ถึง3งานเลย
3งานประมาณ 2 งาน3งานฝืดๆเขาเจ้าว่า
ว้าโธ่ ครับ ครับ 2-3งานฝืดๆเบิ่งที่ครับพี่น้องความดกแล้วก็
อืม
ปริมาณพ่อเพิ่นเก็บตั้งแต่เพิ่นปลูกมาอายุ 7-8 เดือนน่ะน้ำหนักคาดว่าจะได้4ตันว่าซั่น ความดก พี่น้องคิดเบิ่งเอาครับ พี่น้องเอ้ยเนื้อที่บ่ถึงไร่ครับ
ปลูกเบิด 3,600 ต้น
3,600 ต้น
3,600
ครับ เอาสูตรน้ำหมักพ่อเปิดเผยได้จักหน่อยอยู่บ่ครับพ่อว่าใส่หยังแหน่แล้วก็ขั้นตอนการเฮ็ดแนะนำให้พี่น้องเฮารู้จักจักหน่อยได้บ่ครับพ่อมื้อนี้
โอ้ก็ที่แรกก็เฮ็ดหัวเชื้อไว้ 7 มื้อ
อืม
หัวเชื้อเป็นก็เอามาหมัก
ครับ
พวกนี่ล่ะ พวกบักนัดกล้วย บักหุ่งสุกเป็นฮอร์โม้น
โอ
เออ
เน้นไปทางผลไม้สุกแม่นบ่ครับพ่อ
เออ คันยายืดก็จักสิว่าจั่งใดแหล้วเนาะก็มีพวกยอดผักบุ้ง
โอ้ผักบุ้งผัก
ผักบุ้งยอดผักตำมิน
อืม
ใบหัวเสือ
ครับ
ยอดขี้เหล็ก
โอ้
แล้วก็อันนั้น เอามาหมักรวมกัน เอามาหมัก
ครับ
แล้วก็เอาหมักใส่หัวเชื้อแล้วก็เอามาฉีดเป็นยายืด
อ๋อหมักใส่กับหัวเสือ
คันสิเร่งดอก
หมักนานบ่ครับพ่อ
7 มื้อคือกัน
7 มื้อ
คันสิเร่งดอกก็น้ำเข้ามา เอามาหมัก
โอ้น้ำเข้ามา
เออ น้ำซาวข้าวบ้านเรา
โอ้น้ำเซาเข้าเฮาเนาะพ่อเนาะ
ภาษาไทยเขาเอิ้นบ้านซาวน้ำซาวข้าว
ครับ น้ำเข้ามา
อืม
ครับเอามาเฮ็ดจั่งใดพ่อน้ำเข้ามา
เอามาหมัก ใส่หัวเชื้อ
โอ้ใส่หัวเสืออีกคือเก่า
เออใส่หัวเชื้อแล้ว
ครับ
ก็เอามารวมเอามาตอนฉีดก็ฉีดรวมกัน
โอ้สีดรวมเหมือนกับสูตรน้ำหมัก
สูตรน้ำหมัก
จากผลไม้สุก
ผลไม้สุก
ครับ
ม่วนเป็นยายืดนั่นล่ะม่วน
อืม
ใบอีเทิร์นนั่นล่ะหรือใบสาบเสือเขาเจ้าเอิ้นน่ะ
ใบอีเทิร์น ใบสาบเสืออันใบสาบเสือนี่เป็นยายืดบ่พ่อ
เป็นยายืดเด้อม่วนนี่
โอ้เป็นยายืด
ยืดบ่ให้หน่วยมันหยิกมันงอบ่ให้ใบมันเป็น
ครับ
บ่หยิกใบงอ
อืมหัวเสือพ่อเฮ็ดเองได้บ่ครับ
เฮ็ดเอง
หัวเชื้อพ่อใส่หยังแหน่ครับผสมครับพ่อ
ก็บ่มีหยัง มีบักพร้าวนมเปรี้ยว แล้วก็ซีอิ๊ว
อืมซีอิ๊วที่เราใช้ปรุงอาหารบ่ครับพ่อ
ซีอิ๊วดำนี่ล่ะ
อืมซีอิ๊วดำ
แล้วก็อันนั้นข้าวหวาน
อ๋อ
ข้าวหวานก็คืออันนั้นล่ะเขาเอิ้นข้าวหมากนั่นล่ะ
แป้งข้าวหมากเนาะ
ข้าวหมากนั่นล่ะแต่ว่าอย่าเอาแป้งไปเฮ็ดเด้อล่ะผู้ลางคนโทรมาถามว่ามันเอาแป้งไปใส่น้ำเฮ็ดเอาน้ำมันเฮ็ดใส่ข้าวคือกินเราตั้งแต่พู้นล่ะ
ครับ อืม
เอาน้ำมัน
ครับอ๋อเอาน้ำที่ว่าเราเฮ็ดให้มันเป็นข้าวหมากแล้วแล้วก็เอาน้ำมัน
เอาน้ำมัน เอาน้ำมันไปเฮ็ด
ครับ อ
เอาน้ำมันืไปปรุงบอกง่ายๆซะ
ม ครับเอาน้ำไปปรุงเนาะบ่แม่นว่าเอาแป้งไปเฮ็ด
บ่
ครับ
เฮ็ดให้มันเป็นแล้วเราเอาน้ำมัน
อืม อ๋อส่วนผสม เอาเฮ็ดจั่งใดพ่อเอารวมกันเลยบ่ครับพ่อ
เอารวมหมักไว้ให้มันเป็นแล้วก็เอาไปปรุงม้วนแล้วก็จั่งเอาไปหมักตัวอื่นต่อ
เอารวมหมัก อ๋อใส่น้ำนำอยู่บ่พ่อช่วงหมักนี่หรือว่าเพิ่นน้ำเพิ่นจะออกมาเองครับพ่อ
ก็น้ำบักพร้าวนั่นแหละ
โอ้เอาน้ำมะพร้าวเนาะ ครับ
ก็จั่งเอาไปหมักม้วนอันนั้นติม้วนเรา
โอ้จั่งเอาไปหมักพวกจะเฮ็ดฮอร์โมน
สิเฮ็ดฮอร์โมนก็เฮ็ดม้วนเราสิเอาไปเฮ็ดยายืดก็จั่งเอาไปหมัก ม้วนเราสิเอาไปเร่งดอกหมู่นั้น
ครับ
ก็พอก็เฮ็ด ฉีดอยู่สามสูตรรวมกัน
ครับ ส่วนอัตราส่วนหรือว่ารายละเอียด พี่น้องเราสนใจ อยากจะถามพ่อยินดีให้คำแนะนำอยู่บ่ครับพ่อสูตรน้ำหมักแล้วก็เฮ็ดหัวเชื้อพ่อเนาะ
เออ เออ เออมี
ครับ
บอกมีอัน เขาเจ้าโทรมาเขาเจ้าบอกเขาเจ้าเบิดคุคนนั่นล่ะ
ครับ
บ่ได้แพงดอกแต่ว่าแล้วเออ
ครับพ่อเพิ่นบ่หวงสูตรครับพ่อ
บ่หวงสูตรดอก
ครับ
แล้ว
พ่อเพิ่นใจดีครับพี่น้อง
แล้วแต่ไผสิ
โทรมาปรึกษาเพิ่นได้ครับ
เออ
เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง ขออนุญาตเอาเบอร์โทรขึ้นได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับเป็นเบอร์โทรส่วนตัวของพ่อ เอาสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณพ่อได้หลายครับให้มาเยี่ยมชม แปลงแล้วก็สวนพริกของพ่องามๆ มื้อนี้พ่อเพิ่นก็ให้ความรู้ หลายๆอย่างครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นสูตรน้ำหมักแล้วก็การปลูกพริกเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ผมลุงสอนคนนอนนาขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ มื้อนี้ขอขอบคุณคุณพ่อเสาได้หลาย มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ